ในส่วนของวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ ทางแอปพลิเคชันนะครับหาเงินฟรี เป็นการหาเหรียญ Bitcoin Cash หรือ บี เอช บี ซี เอช นะครับ ได้ทำการโอนเหรียญนะครับให้กับผมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์สองแปด บี ซี เอช เข้ากระเป๋าของ Bitkub นะครับผมนะก็คือกระเป๋านี้เลยนะครับ ก็แอปนี้นะครับถ้าหากว่าใครที่สนใจหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะก็แอปนี้เป็นแอปหนึ่งที่เราไม่ต้องลงทุน แล้วก็สามารถทำได้ฟรี แล้วก็ถอนได้จริงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้ในส่วนของการหารายได้ผ่านแอปนี้กันเลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้รับเหรียญนะครับที่มีชื่อว่า Bitcoin Cash หรือ บี ซี เอช นะครับเข้ากระเป๋าของ Bitkub นะครับ ตอนนี้นะครับราคาของเหรียญ บี ซี เอช หนึ่ง บี ซี เอช เท่ากับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม บาทด้วยกันนะครับผมนะก็ถือว่าราคาสูงมากตรงนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของอีเมลนะครับ อีเมลที่ผมได้รับการฝากเหรียญเข้ามานะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้เลยนะครับ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้า นาทีจำนวนเหรียญทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์สองแปด บี ซี เอช นะครับ จาก address ของ Bitcoin Cash นะครับผมนะ ซึ่งแอปพลิเคชันที่ผมจะมาอัปเดตในวันนี้นั้นก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Bitcoin Cash Giveaway นี่ทุกคนนะคือเป็นแอปนี้เลยนะครับ อ่า นี่คือเป็นการแจ้งเตือนว่าทางระบบทำการส่งเหรียญให้กับเรานะครับ แอปนี้ถ้าเราการตั้งค่าว่าเราจะให้ระบบโอนเหรียญเมื่อเราสะสมเหรียญได้เท่าไหร่ แล้วก็พอเราสะสมได้ครบปั๊บ ระบบก็จะทำการโอนเหรียญให้กับเราทันทีทุกๆวันอังคารนะครับผมนะของสัปดาห์นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ได้ทำการตั้งค่าอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ซาโตชินะครับ พอเหรียญของผมมีครบ ห้าพัน ซาโตชิ ระบบก็จะทำการโอนให้กับผมมานะครับ ซึ่งอันนี้คือล่าสุดคือวันนี้เลยนะครับ แล้วก็ถัดไปจะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเหรียญประมาณ สี่หมื่นสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ซาโตชินะครับ ตอนนี้เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าหากว่าถึงวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็มียอดเหรียญเพิ่มขึ้นนะ ก็จะโอนเท่านั้นก็คือเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ วิธีการที่เราจะตั้งค่าว่าเราจะให้ระบบทำการโอนเหรียญกับเรา ก็ต่อเมื่อถึงประมาณเท่าไหร่นั้นก็มาที่คำว่า payment ตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนกดเข้ามาเลยนะครับ จากนั้นก็เลือกได้เลยนะว่าเราจะให้เราเราจะเลือกประมาณกี่ซาโตชิมี ห้าพัน ซาโตชิ หนึ่งหมื่น ซาโตชิ สองหมื่น ซาโตชิ ห้าหมื่น ซาโตชิ หนึ่งแสน ซาโตชิ แล้วก็หนึ่งล้าน ซาโตชินะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ พอเราตั้งค่าแล้วเราก็เราก็ไปหาคะแนนต่อไป เมื่อเราหาคะแนนหรือหาซาโตชิต่อไปนะครับ วิธีการหานะครับ เราก็มากดได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงที่เมนูข้างบน ข้างบนสุดนะครับ กดเข้าไปเลย เมนูนี้นะครับก็คือว่าเขาจะให้เรา spin นะครับหรือสุ่มนะมีทั้งหมด สอง โอกาสด้วยกันเนาะก็เรา spin ไปก็คือจะอยู่ในส่วนของส่วนล่างนี้ก่อน ถ้าหากว่าเรา spin แล้วก็มันหยุดที่ตัว B สี่ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวใหญ่ ๆ นี้ มันจะเด้งขึ้นไปตัวกลางนะครับผมนะแล้วก็ถ้ามันหยุดที่ตัว B สีทอง มันจะเด้งไปข้างบนเลยคือเป็นโบนัสเลยทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กด spin prize เลยนะครับผม มาดูกันว่าของผมจะได้เท่าไหร่กันนะครับ ได้มา สามสิบซาโตชิซาโตชินะครับอ่ะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครั้งที่ สอง ได้มาอยู่ที่ สิบ ทุกคนนะ แล้วก็ถ้าว่าเราอยากที่จะ spin ต่อแต่ว่า spin ของเราหมดนั้น เราสามารถที่จะหา spin เพิ่มได้จากการที่เรากดเข้า more spin แล้วก็ดูวิดีโอไป หนึ่งวิดีโอนะครับ เมื่อเราดูวิดีโอจนครบแล้วก็คือกดกากบาทปิดไปนะครับ เราก็จะได้ spin เพิ่มมาอีกประมาณ สาม spin ด้วยกัน ตรงนี้เราก็ spin ต่อไปได้เลยนะครับผม ก็เป็นครั้งที่ สาม ของรอบนี้อ่ะได้มาอยู่ที่ สี่สิบห้าซาโตชินะครับ กด spin ต่อไปนะครับผม ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่ สิบซาโตชินะครับ อ่ะ spin อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ ครั้งนี้ได้มาที่ เก้า ทุกคน แล้วก็ถ้าเราอยาก more spin ต่อได้ไหม คืออยากหา spin เพิ่มก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็กดเหมือนเดิมเลยก็คือกด more spin แล้วก็ดูวิดีโอไป หนึ่งวิดีโอนะครับ ถ้าเราโอเคแล้วนะเราก็กดคำว่า สี่สิบห้า เพราะว่า สี่สิบห้า เยอะสุดถ้าเอา เก้า ก็ได้แหละ แต่ว่า เก้า มันน้อยใช่ไหมทุกคน อ่ะก็คือเอา สี่สิบห้า เลย แล้วก็กด yes ไปนะครับผม แล้วก็คะแนนก็จะถูกเพิ่มตรงนี้ทุกคน กด continue นะครับ จากนั้นก็คือรอประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถที่จะมากดต่อได้นะครับนี่ทุกคน ต่อมาคือถัดมาคือ offer wall นะครับ หรือการทำงานออนไลน์กับเขา กับ partner ของเขานะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ก็ offer wall จะมีงานเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามหรือตอบแบบสอบถาม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการดาวน์โหลด แล้วก็สมัครสมาชิกของเว็บไซต์นะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นโบนัสตรงนี้นะก็คือเป็นการดูวิดีโอนะ ดูวิดีโอหนึ่งครั้งสามารถสุ่มรับเหรียญได้หนึ่งครั้งนะครับผมอ่ะกด get reward แล้วก็ดูวิดีโอไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็คือกดกากบาทปิดไปนะครับผมแล้วก็เราสามารถที่จะสุ่มรับในส่วนของซาโตชิได้เลย ซึ่งจะมีตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม สามสิบห้า ยี่สิบหก สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสี่ แล้วก็สูงสุดอยู่ด้วยกัน เก้าสิบ นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้ไป กี่ซาโตชินะครับ ผลปรากฏว่าผมได้มาอยู่ที่ สี่สิบ ซาโตชิก็กด continue ต่อไปนะครับผม ต่อมาก็เป็นในส่วนของอ่า Playtime แล้วก็ BitLab อันนี้ก็คือเป็น Offer Wall เหมือนกันนะที่อยู่ข้างที่อยู่ข้างในตรงนี้แหละ แต่ว่าอันนี้มันเอาออกมาข้างนอกนะครับ ก็คืออันเหมือนเดิม แล้วก็ต่อมาคือ invite friend หรือการทำ referral ตรงนี้นะครับ จะได้ในส่วนของ Satoshi ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของอ่า referral ทำได้ทุกคนนะตรงนี้นะ ก็วิธีการก็คือกด copy link นี้แล้วก็ไปทำการตลาดได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ ถ้าใครจะเอาเป็น show คิว อาร์ external link ก็คือกดตรงนี้ได้นะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของ referral คือ referral ก็คือจะได้ไปตลอดชีพในส่วนของ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของอันนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตรงนี้ทุกคนนะ Control Panel นะ ก็คือว่าเผื่อใครที่ไม่รู้ว่าจะไปที่หน้าของการตั้งค่าต่างๆ คือมาที่ Control Panel นะ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆเนาะ ตรงนี้แนะนำให้เรามากดรับทุกวัน ถ้าหากว่าเราไม่ได้มากดรับนะประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มนะ ระบบจะยังไม่โอนเหรียญให้กับเราในวันอังคารเนาะ ระบบจะสะสมไปเรื่อยๆนะ ก็คือตรงนี้คือสะสมไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าเราจะมากลับมาใช้งาน คือเราจะมาเปิดแอปใหม่แล้วก็เล่น อ่า อ่า ในส่วนของเมนูนี้หรือเมนูไหนก็ได้เนาะ ก็คือเปิดแอปมาแล้วก็เคลมนะ คือรับเหรียญมาเนาะ ระบบก็เลยนับจะนับแล้วก็ค่อยโอนเหรียญให้กับเราอีกทีหนึ่งในส่วนของสัปดาห์นั้นที่ตรงกับวันอังคารนะครับ ถ้าเราไม่เข้ามาเลย ระบบก็จะนับเหรียญเรื่อยๆทุกคนนะ คือจะยังไม่โอนให้กับเรามานะครับผมแล้วก็ประมาณนี้เลยในส่วนของระบบการโอนเงิน เพราะมีคนถามว่าทำไมเหรียญไม่เข้ามาวันอังคาร หนึ่ง เหรียญถึงขั้นต่ำหรือยัง สอง คุณได้เข้ามาใช้งานแอปนี้หรือเปล่านะครับ ก็สองข้อนี้แหละที่เราสามารถตรวจสอบได้ หรือถ้าหากว่าเราใส่ wallet ผิดนะ wallet ผิดนะ ก็จะไม่เข้า wallet ของเรานะ ก็จะเข้า wallet ของคนอื่น แล้วมันก็อาจจะหายไปเลยนะครับผม โอเคทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมนะก็ต้องขอลาไปก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานออนไลน์ หารายได้เสริม หาในส่วนของเหรียญคริปโตเคอเรนซีฟรีนะครับ ก็อันนี้นะตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ